ครับ
ใช่ใช่
สวัสดีครับ
รวยๆนะครับวันนี้กำไลหยกมหาโภคทรัพย์ต่อนะครับ ต่อความร่ำรวย
นี่
บอกเนี่ยครับ ใครมีแล้วปังปังมากเลยครับต้องบอก
ปังจริง ปังจริง นะครับความพิเศษของกำไลหยกมหาโภคทรัพย์ตัวนี้พิเศษยังไงฮะอาจารย์
ก็ต้องบอกว่าเป็นหยกแท้จากพม่าและใครมีเนี่ยนะครับ
อืม
ต้องบอกเลยว่า เรียกเงินเรียกทอง เพราะว่าเป็นกังหันสี่ใบพัด แล้วก็น้ำเต้ากักเก็บทรัพย์ เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภใครมีแล้วต้องบอกว่าร่ำรวย
โอ้โห
ทุกๆอย่าง
ทุก ๆ อย่างเลย
ใช่แก้กันกันแก้กับสิ่งที่แบบเขาเรียกว่าอัปมงคลหรือสิ่งที่ไม่ดีด้วย เพราะเรามีน้ำเต้าของหนึ่งในเซียนของจีนที่เขาจะนิยมติดตั้งเอาไว้ตามทั่วบ้านหรือว่าพกติดตัวนะครับของเรา
อืม อืมเห็นอาจารย์บอกว่าไปที่ประเทศฮ่องกงด้วย
ใช่นำไปปลุกเสก
ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเรียบร้อยด้วย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ตัวหยกนี้เป็นหยกแท้จากพม่าด้วย โอ้โห
พม่า โอ้
พุทธคุณต้องบอกว่าสุดยอด
ใช่
นะครับ และที่สำคัญนะวอลลี่ชอบอย่างหนึ่งคือ สามารถที่จะเป็นเครื่องประดับได้ด้วย
ถูกต้อง
ดูดูดูทันสมัยอ่ะ
ทันสมัยกับ
ดูทันสมัยด้วยอ่ะ
ยุคยุคอย่างนี้นะครับ
ใช
ใครที่เป็น่ วัยรุ่นเนี่ยเตรียมตัวเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีคำว่าเชย แล้วก็มีความรู้สึกที่แบบออกรูปทรงออกมาสิ่งแบบ
ใช่
รับกับยุคเลยอ่ะ
ผม แอบเห็นด้วยนะว่าแบบเจ้าสัวไฮโซที่เป็นแบบ generation ใหม่หลาย ๆ คนก็ใส่
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมาะมาก ๆ นะ
ใช่ครับ
สำหรับหลาย ๆ คนที่อยากได้ของมงคลเอาไว้ติดตัวนะครับ เพื่อเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีให้กับตัวเองครับ
ใช่ดูเลยนะครับ
นี่
กังหันสี่ใบพัด แล้วก็น้ำเต้าเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะครับ
นี
ปลุก่เสกจากวัดแชกงหมิว อาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมไปปลุกเสกแล้วก็จะไปใหม่ด้วย นี่ว่าจะไปหมาเก๊าแล้วก็ไปปลุกเสกที่วัดพม่าอีก
โอ้โห
โอ้
เพราะฉะนั้นใครได้ครอบครองเห็นบอกว่าตอนนี้ออเดอร์เพียบเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ต้องบอกว่า
ต้องต้องจองนะ ต้องจองด้วยนะ ต้องจองนะ
ใช่เราถ่ายมาหลายที่แล้วนะครับต้องบอกว่าปังทุกที่และที่นี้ก็จะต้องปังอีกครับ
ครับ อืม
ที่นี่เป็นช่อง
MV TV MV Mall ครับผมนี่ครับ
MV มอเนาะขอบพระคุณมากเลยนะครับเห็นไหมครับ ดูท่านเจ้าสัว
CEO CEO คุณแอนบอสแอนของเรากำลังดู
CEO นะครับ
สวัสดีค่ะ
คือที่ดูนี่คือกำลังดูยอดยอดใช่แล้วมันกลัวกลัวว่าจะไม่ทันใช่ไหมกลัว
กำลังดูยอดใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูอยู่จริงๆ ต้อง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 รีบออเดอร์ pre-order ด้วยนะ
ใช่เพราะเพราะ
ความพิเศษเป็นไงครับบอสแอน
อันเนี้ยนะคือสิ่งสิ่งแรกคือหยกเนี่ยหยกแท้มากแล้วประประเด็นสำคัญคือเราทำด้วยมือนะ
อ่า
ไม่ได้เป็นบล็อกบล็อกจากโรงงานนะ
โอ้
อืม
ร้อยมือเลยนะคะ เป็น handmade เลยนะ เพราะฉะนั้นแต่ละเส้นที่จะออกมาเนี่ยคือประณีตมาก
ครับ อ่า
แล้วก็แบบว่าใส่ใจมาก
อ่า
นะแต่ละหยกแต่ละเม็ดแต่ละที่เราร้อยเข้าไปเนี่ย คือ
พิถีพิถันนะ
พิถีพิถันมาก
ใช่แล้วไปที่ฮ่องกงด้วย
ใช่ใช่อาจารย์
ผ่านพิธีอาจารย์นำ
อาจารย์มงคลใช่
สร้อย
ไม่ไม่เฉพาะที่ฮ่องกงนะที่พม่าผมก็ไป
ครับ
อ่า ไปด้วยไปด้วยพม่าไปด้วยพระอาจารย์มง
โอ้โห แสดงว่าก่อนที่จะมาก็คือตัววัตถุดิบตัวนี้ใช่ไหมครับตัว
เรามาจากพม่าด้วยใช่
จากพม่าด้วยก็ผ่านพิธีมา อ่า
ใช่
ใช่
นี่ อ่าขอบคุณครับ
ลุยเลยสดๆเรากำลังจะถ่ายรายการกัน
สดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ต้องต้องรีบเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ติดต่อมาเลยนะครับ ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวไปดูฉากกันฉากที่บอลลี่บอกว่าสวยมาก สวยมากขอบคุณมากครับเนี่ยฉากสวยมาก
โอเค
รีบเลยนะครับรวยๆอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมกรณีนะครับนำไปทำพิธีปลุกเสกนะครับ จากนะครับ วัดแชกงหมิวท่านแชกงนะครับ ขอบคุณรวยๆ ใครมีแล้วก็รวยๆเฮงๆ มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ จากอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรม